เรื่องของการเมืองกันบ้างค่ะ ในระหว่างที่รอคำวินิจฉัยชี้ขาดของศาลรัฐธรรมนูญ ถึงอนาคตของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในวันศุกร์นี้นะคะ ก็ทำให้ทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยังคงทำหน้าที่นำการประชุมครม.ทุกวันอังคารต่อไปนะคะพลเอกประวิตรย้ำเลยว่าได้คุยกับพลเอกประยุทธ์ทุกวัน ซึ่งก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรนะคะ และท่านก็เชื่อได้ว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี มีการจัดการเลือกตั้งได้ตามปกติค่ะ
ครับก็เป็นการยืนยันจากทางกกต.นะครับบอกว่าเดินหน้าจัดการเลือกตั้งตามไทม์ไลน์ปี 2566 นะครับพร้อมกับชี้แจงหลักเกณฑ์แล้วก็ข้อห้าม 180 วันอันตรายนะครับก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนะครับซึ่งในขณะเดียวกันนะครับแล้วก็มีการเตือนรัฐมนตรีที่ตอนนี้สวมหมวก2ใบเหมือนกันนะครับบอกว่า สามารถไปร่วมงานบุญงานศพได้อันนี้รวมไปถึงผู้ว่าที่ผู้สมัครสสด้วยนะครับแต่ไปร่วมงานนี้จะต้องไม่มีการให้เงินครับขณะเดียวกันเรื่องของป้ายหาเสียงตอนนี้มีการกำหนดเอาไว้แล้ว2ขนาดเป็นหลักด้วยกันครับ2ขนาดที่ว่านี้มีแบบไหนบ้างมาดูกันนะครับ ป้ายหาเสียงริมทางเนี่ยกกต.กำหนดแล้วนะครับบอกว่าต้องไม่เกิน130 คูณ 245 เซนติเมตรและต้องระบุชื่อสกุลที่อยู่ของผู้ว่าจ้างผู้ผลิตจำนวนแล้วก็วันเดือนปีที่ผลิตครับส่วนการติดป้ายที่ทำการของพรรคสาขาพรรคตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดหรือว่าศูนย์อำนวยการเลือกตั้งติดได้สถานที่ละ1แผ่นและต้องมีขนาดไม่เกิน400 คูณ 750 เซนติเมตร ขณะที่การจัดทำป้ายต้อนรับการลงพื้นที่ของรัฐมนตรีต้องระมัดระวังไม่ให้เข้าข่ายเป็นการจัดทำป้ายหาเสียงเลือกตั้ง ส่วนป้ายต้อนรับหรือว่าป้ายขอบคุณของพรรคการเมืองหรือสส ไม่สามารถกระทำได้ครับเนื่องจากอาจจะเป็นป้ายหาเสียงและเป็นการขัดมติครม.ในเรื่องของการวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ส่วนข้อปฏิบัติของผู้สมัครรับเลือกตั้งและพรรคการเมืองอันนี้สามารถไปร่วมงานแต่งงานงานศพงานบวชได้นะครับรวมทั้งการมอบพวงหรีดดอกไม้สดได้แต่ห้ามมอบเงินหรือว่าทรัพย์สินเว้นแต่สิ่งของที่เจ้าภาพจัดเตรียมเอาไว้ให้ตามพิธีการแล้วก็ย้ำว่าในช่วง180 วันอันตรายต้องหลีกเลี่ยงงานใหญ่คนจำนวนมากอาจจะเข้าข่าย การจัดมหรสพนะครับแล้วก็ทำให้ถูกร้องและไม่สามารถมอบเงินช่วยเหลือน้ำท่วมและไฟไหม้ได้ด้วยครับ
แผ่นป้ายต้อนรับ การมาตรวจพื้นที่ของรัฐมนตรี คณะกรรมาธิการต่างๆ ที่มาปฏิบัติงานตามหน้าที่ ให้พึงระมัดระวังมิให้เข้าข่าย เป็นการกระทำ เป็นการจัดทำป้ายหาเสียงเลือกตั้ง ส่วนการจัดทำแผ่นป้ายต้อนรับหรือป้ายขอบคุณของพรรคการเมือง หรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ไม่สามารถกระทำได้ เนื่องจาก อาจจะเป็นป้ายหาเสียงและเป็นการขัดมติ มติครม.ในเรื่องการวางตัวเป็นกลางทางการเมือง
ขณะที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรักษาการนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีถูกพรรคเพื่อไทยโจมตีเรื่องที่ไปโปรยทานในระหว่างที่ร่วมประเพณีอุ้มพระที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับว่าขัดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่ เรื่องนี้พลเอกประวิตรออกมายืนยันนะครับบอกว่าที่เห็นโปรยอยู่ในภาพนี้ไม่ใช่โปรยเงินครับ
ครับ
แล้วก็เป็นการโปรยขนมเขาทำกันมาเป็นประเพณีกว่า500 ปีแล้วครับ
โอ้ยไม่มันปล่อยขนมปล่อยขนมขนมเลย ประเพณีเขา ประเพณีเขารู้จักประเพณีไหมเขาทำมา500 ปีแล้ว
ท่านครับพลเอกประยุทธ์กลับมาท่านดีใจไหมครับถ้าท่านพลเอกประยุทธ์กลับมาท่านจะดีใจไหมครับ
ดีใจ ผมดีใจทั้งนั้นแหละ
นี่ถามเรื่องพลเอกประยุทธ์ด้วย
ครับ
นักข่าวถามว่าถ้าพลเอกประยุทธ์กลับมาจะดีใจไหมพลเอกประวิตรก็ตอบว่าดีใจผมดีใจทั้งนั้นแหละนะครับขณะเดียวกันครับพลเอกประวิตรก็ยังย้ำถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยชี้ขาดปมวาระ8
อืม
ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา 30 กันยายนนี้ว่าได้คุยกับพลเอกประยุทธ์ทุกวันก็ไม่ได้กังวลอะไรและในวันดังกล่าวจะยังคงปฏิบัติหน้าที่ตามปกตินะครับเชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีมีการเลือกตั้งตามปกติ ส่วนกระแสข่าวยึดอำนาจรัฐประหารที่นักข่าวตีความจากคำพูดของนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES ที่ระบุก่อนหน้านี้ว่าความเคลื่อนไหวการชุมนุมในวันที่ 30 กันยายนจะเป็นเหตุให้ไม่มีการเลือกตั้งพลเอกประวิตรนั้นบอกว่าไม่ได้ให้ความสำคัญโดยย้อนถามผู้สื่อข่าวว่าไปเอากระแสข่าวมาจากไหนนะครับ
อา
ซึ่งเนี่ยฮะคุณผู้ชมถ้าเป็นภาพกว้างออกมาจะเห็นว่าคนที่ยืนฝั่งซ้ายของพลเอก ประวิตรเนี่ย
ครับ
ก็ยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนกันนะฮะคุณชัยวุฒิเนี่ยนะครับซึ่งในจังหวะนั้นเองผู้สื่อข่าวก็หันไปมองทางคุณชัยวุฒิเดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยครับ
อา
อย่างปกตินะ ไม่มีเลือกตั้งเลือกตั้งก็ปกติทุกอย่างนะครับแล้วก็ไม่มีไปเอาที่ไหนมาว่าจะไป ปกติทุกอย่างผม คือทุกอย่างเนี่ยนะปกติทุกอย่างอยู่ที่พวกคุณนะครับอยู่ที่พวกคุณถามนะ
กล้องก็รีบซูมไปสักนิดหนึ่ง
อ
ครับ
นะแหมจะได้เห็นปฏิกิริยาสักหน่อยกับคุณชัยวุฒิซึ่งอยู่ทางซ้ายมือสุดของพลเอกประวิตรนะฮะหลายคนก็บอกว่ามีคนเขินแล้วหนึ่งสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือพลเอกประวิตรยืนยันชัดเจนนะครับบอกว่าจะมีการเลือกตั้งตามปกติทุกอย่างครับ
า
อืม
ค่ะ